ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรเกลียดตัวทัวร์ลงธุรกิจเจ๊งหุ้นตก สำหรับนักลงทุนแนว VI รวมถึงผมเองนั้น นอกเหนือจากความรู้เรื่องจิตวิทยาการลงทุน หรือจิตวิทยาสังคมอื่นๆ ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมานั้น ถึงวันนี้คงต้องอัปเดตความรู้ใหม่อีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญ และจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆในโลกที่ข้อมูลข่าวสารกระจายไปรวดเร็วทั่วโลกผ่านเครือข่ายสื่อสังคมดิจิทัล ซึ่งสามารถร้างกระแสหรือกระตุ้นความรู้สึกหรือความคิดของคนให้รุนแรงขึ้นมาก จนทำให้เกิดการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่อาจจะกระทบกับการลงทุนของเรา ทั้งในทางที่ดีและร้าย แต่ในบทความนี้ผมจะพูดในทางที่ร้ายเป็นหลัก เพราะผลกระทบมันแรง เนื่องจากคนจะตอบสนองกับเรื่องที่ร้ายมากกว่าดี ประเด็นที่จะพูดก็คือเรื่องของ hate speech หรือคำพูดที่โจมตีใส่ร้ายคนอื่น หรือกลุ่มคนอื่น ในประเด็นสารพัดทั้งทางร่างกายจิตใจความคิดเชื้อชาติไม่ว่าสิ่งที่พูดหรือเขียนในสื่อนั้น จะจริงหรือถูกต้องหรือไม่หรือเป็นการพูดที่อคติหรือเป็นเรื่องของการอิจฉาริษยาหรือไม่ โดยในเวอร์ชั่นของไทย ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทัวร์ลงนั่นก็คือมีคอมเมนต์จำนวนมากมายที่ด่าว่าคนบางคนที่พวกเขาเกลียดไม่เห็นชอบกับสิ่งที่เจ้าตัวทำหรือแสดงความคิดเห็นบ่อยครั้งพวกเขาก็จะเรียกร้องให้แอนตี้กิจกรรม หรือกิจการที่เจ้าตัวทำอยู่ในกรณีที่รุนแรงผลกระทบกับเจ้าตัวก็จะหนักจนแทบหายนะ ตัวอย่างเช่นหากเจ้าตัวเป็นดาราที่ต้องอาศัยลูกค้าที่เป็นคนดูจำนวนมาก คนจำนวนหนึ่งซึ่งบางทีก็อาจจะมากที่เกลียดเขาก็จะไม่ดูและเลิกดูผู้สร้างภาพยนตร์ ก็กลัวว่าหนังจะไม่ได้รับการยอมรับเพราะมีดาราคนนั้น ก็จะเลิกจ้างบริษัทที่ต้องการโฆษณาก็จะไม่จ้างดาราที่ถูกคนจำนวนมากแอนตี้แม้ว่าเจ้าตัวจะมีความสามารถและเหมาะสมกับงานอแต่บังเอิญไปทำให้คนเกลียดและแสดงออกผ่านสื่อสังคม ที่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง ตัวอย่างของธุรกิจหรือบริษัทเองนั้น ในกรณีของไทยก็มีปรากฏการณ์ทัวร์ลงอยู่บ้าง แต่ก็มักจะไม่รุนแรงเท่ากับกรณีของบุคคลธรรมดาเหตุผล อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีตัวตน หรือชีวิตที่คนทั่วๆไปจะเกลียดได้มากเท่ากับคนแต่บางครั้งมันก็ส่งผลต่อธุรกิจได้บ้าง โดยที่ผู้บริหารบริษัทอาจจะไม่รู้หรือไม่ยอมรับ แต่เรื่องราวของอีลอน มัสก์และบริษัทเทสลาที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้คงจะทำให้ความคิดเกี่ยวกับจิตวิทยาของความเกลียดในหมู่นักธุรกิจ และนักลงทุนเปลี่ยนไปมาก และวันหนึ่ง อาจจะเป็นบทเรียนที่ถูกสอน ในมหาวิทยาลัยฮาวาดาว่าทำไมบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบริษัทหนึ่งประสบกับภัยพิบัติจนเอาตัวแทบไม่รอดเนื่องจากความคิดและกิจกรรมของผู้บริหารที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานของบริษัทเลย แต่เป็นสิ่งที่กระทบหรือทำร้ายจิตใจของลูกค้าทั่วโลกทำให้พวกเขาเกลียด และไม่ยอมซื้อหรือใช้สินค้าของเทสลาที่เขาเป็นเจ้าของและผู้บริหาร คนในเน็ตหรือในสื่อสังคมที่มีความคิดแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยที่รุนแรงที่เกลียดมากๆพอ เพราะเขาแสดงตัวเป็นฝ่ายขวาจัดตั้งแต่เริ่มเข้าไปช่วยเหลือประธานาธิบดีทรัมป์หาเสียง และเข้ามาเป็นทีมงานที่ขจัดความด้อยประสิทธิภาพของรัฐบาลโดยการปลดคนและข้าราชการออกต่างก็เข้ามาคอมเมนต์และด่าว่ามัก และชักชวนให้คนประท้วงโดยการไม่ซื้อรถเทสลาบางคนถึงขนาดทำลายหรือขายรถทิ้งในราคาขาดทุน สิ่งเหล่านี้ทำให้คนที่เห็นด้วยและมีความคิดรุนแรง ซึ่งมีจำนวนมากเกลียดมัสก์และเทสลาที่เป็นตัวแทนที่พวกเขาจะแก้แค้นและทำลายได้ยอดขายรถเทสลาในเยอรมัน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ตะกนงอมาถึง 76%เทียบกับปีก่อน เช่นเดียวกับยอดขายในยุโรปอื่นๆ ที่ตกลงมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่ในสหรัฐที่คนเลือกซัมเป็นประธานาธิบดียอดขายรถเทสลาก็ตกลงมาติดต่อกัน 2 เดือนแล้ว ดังนั้นกำไรของบริษัทเทสลาคงจะลดลงมาก ในช่วงต่อไปคนคงมีความรู้สึกว่าความเกลียดนั้นมีมากกว่าการที่จะได้รถที่ดีขึ้น จากการซื้อรถเทสลาสุภาษิตไทยที่ว่าเกลียดตัวกินไข่นั้นใช้ไม่ได้ ในกรณีนี้ต้องเป็นเกลียดมักไม่ซื้อรถเทสลา ราคาหุ้นเทสลาเองก็ถูกขายนอกจากเกลียดมักแล้ว ยังเกลียดหุ้นเทสลาด้วยแต่คนที่ขายหุ้นเทสลานั้นมักจะเป็นนักลงทุนที่ไม่ลำเอียงพวกเขาอาจจะไม่ได้ขายหุ้นเพราะเกลียดมัก หลายคนอาจจะเชียร์มักเพราะเขาปูหรือสนับสนุนธุรกิจและตลาดหุ้น แต่ที่ขายก็เพราะกำไรบริษัทเทสลาตกหนักและพื้นฐานอาจจะเปลี่ยนไปด้วย เพราะคนเกลียดและเกลียดแรงมีมากเกินไป ในขณะที่รถคู่แข่งก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเลิกใช้รถเทสลาดีกว่า ราคาหุ้นเทสลาตกจากช่วงพีคในเดือนธันวาคมปี 2024 กว่า 40% และนับจากต้นปีนี้ก็ตกลงมาประมาณ 30% ในขณะที่ดัชนี NASDAQ 100 ลดลงเพียง 5-6% และดัชนี S&P 500 ลดลงแค่ 1-2% แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนน่าจะเกลียดมักและคอมเมนต์ในสื่อสังคม เป็นลักษณะทัวร์ลงทำให้คนลดการซื้อรถเทสลาซึ่งทำให้ธุรกิจเจ๊งกำไรของบริษัทลดลงอย่างแรง ซึ่งทำให้นักลงทุนขายหุ้นอย่างแรง ซึ่งทำให้หุ้นตกลงไปมาก หุ้นระดับโลกอีกตัวหนึ่งที่มีอาการคนเกลียดทัวร์ลงธุรกิจเจ๊งและหุ้นตกแต่ในระดับที่อ่อนกว่าเทสลามาก อาจจะพูดได้ว่าคนไม่ได้ถึงกับเกลียดแต่อาจจะอิจฉาริษยาแต่ทัวร์ก็ลง แต่อาจจะเฉพาะในกลุ่มคนพิเศษเฉพาะกลุ่มหนึ่งที่สำคัญทำให้ธุรกิจไม่ถึงกับเจ๊งแต่ก็ถดถอยลงบ้างจากที่ดีเลิศ และสุดท้ายก็คือหุ้นที่ไม่ถึงกับหายนะแต่ก็หนักเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันที่ไม่ได้มีปัญหา และนั่นก็คือหุ้น LVM เจ้าเครื่องสินค้าหรูหลุยตองที่เริ่มปรากฏข่าวที่เชื่อถือได้เมื่อสักประมาณ1ปีมาแล้วว่าลูกเจ้าของบริษัทเป็นแฟนกับนักร้องเคป๊อประดับซุปตาของโลก เรื่องนี้คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะทั้งคู่ต่างก็มีสถานะที่โดดเด่นในระดับโลกอยู่แล้ว แต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่านักร้องคนนั้นเป็น brand ambassador ของหลุยอยู่แล้ว และก็ทำโฆษณาให้กับสินค้าของหลุยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีส่วนทำให้กลุ่มแฟนคลับของตนเองซื้อสินค้าหลุยเพิ่มขึ้นมากมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ว่าที่จริงแฟนคลับอาจจะซื้อสินค้าหลุยเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้คนอาจจะคิดว่าไอดอลของตนเองกำลังจะกลายเป็นเจ้าของสินค้าด้วยซ้ำ ดังนั้นก็ต้องช่วยกันอุดหนุนเพิ่มขึ้นไปอีก ถึงจุดนี้ชื่อเสียงของนักร้องยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีกและก็ได้ออกงานหรือมีงานประชาสัมพันธ์สินค้าในเครือข่ายยอของหลุยเพิ่มขึ้นมากรวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆที่หลุยเป็นสปอนเซอร์เช่นงานแข่งขันกีฬาดังงานเกี่ยวกับรถยนต์และงานในแวดวงบันเทิงระดับโลกต่างๆและนั่นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะกับแฟนคลับของนักร้องและดารากลุ่มอื่นที่เคยซื้อสินค้าของหลุยเพราะนักร้องและดาราเหล่านั้นก็เป็น brand ambassador ให้กับหลุยเหมือนกัน เพราะหลุยนั้นใหญ่มากหรือเรียกว่ายักษ์ย้ายเลยก็ได้ในด้านของสินค้าแบรนด์หรือว่าที่จริงนักร้องดังนั้นเป็นเพียงหนึ่งในคนดังจำนวนมากที่โฆษณาให้หลุย แฟนคลับของนักร้องดาราดังแต่ละกลุ่มนั้นว่ากันว่าต่างก็เชียร์ไอดอลของตนเองและก็แข่งขันกับไอดอลของกลุ่มอื่นวิธีเชียร์ก็คือการช่วยอุดหนุนสินค้าที่ไอดอลตนเองเป็น brand ambassador การซื้อสินค้าคือการสนับสนุนไอดอลของตนเองให้เด่นดังขึ้น แฟนคลับกลุ่มอื่นๆนั้นเริ่มมองว่านักร้องดังที่ดังขึ้นมากและมีคนเชิญไปแสดงตัวนั้น เป็นเพราะได้รับอภิสิทธิ์จากหลุยมากกว่าที่จะเกิดจากความสามารถหรือความโดดเด่นของตนเองพูดง่ายๆเขาคิดว่านักร้องดังนั้นไม่ได้มีอะไรดีกว่าไอดอลของตนเอง ดังนั้นพวกเขาก็ไม่พอใจและบางคนก็อาจจะเกลียด และเริ่มคอมเมนต์สารพัดเช่นหน้าตาก็ไม่ดีเสียงใช้ไม่ได้ที่ได้ไปออกงานโชว์ตัวก็เพราะหลุยกลายเป็นทัวร์ลงระดับโลก หลายคนในหลายกลุ่มแฟนคลับคนอื่นอาจจะเริ่มประท้วงไม่ซื้อสินค้าของหลุยเพราะถ้าซื้อก็เท่ากับสนับสนุนนักร้องดังให้ดังขึ้นไปกว่าไอดอลของตนเองสินค้าของหลุยมียอดขายลดลงและก็ไม่น่าจะลดลงเพราะภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยลงโดยเฉพาะที่จีนเพราะยอดขายสินค้าของคู่แข่งระดับเดียวกันอย่าง Hermes ก็ยังเพิ่มขึ้น เหนือสิ่งอื่นใดก็คือทัวร์ลงเกี่ยวกับนักร้องดังที่จีนก็แรงเหมือนกัน แฟนคลับของดาราจีนคอมเมนต์ว่าทำไมไอดอลของตนเองถูกจัดให้ดูโดดเด่นน้อยกว่านักร้องดัง นอกจากธุรกิจที่ไม่ถึงระดับที่เรียกว่าเจ๊งแต่ก็แย่เช่นเดียวกันหุ้น LVMH เองก็ตกแม้ว่าจะไม่ถึงหายนะมองย้อนหลังไปประมาณ1ปีหุ้นหลุยตกลงไปถึงประมาณ 25% ในขณะที่หุ้น Hermes เพิ่มขึ้น 9% เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับหลุยนั้นยังไม่ชัดเจน 100% ว่าเป็นเรื่องของความเกลียดของคนที่เป็นลูกค้าหรือมีศักยภาพเป็นลูกค้าของหลุยแบบเดียวกับกรณีของเทสลาหรือไม่ แต่ในฐานะของนักลงทุนแบบ VI เราก็ต้องระวัง เพราะถ้ามันเป็นจริงแล้วเราไม่เข้าใจเข้าไปลงทุนเราก็อาจจะเจ็บตัวได้ ว่าที่จริงหุ้นหลุยเองนั้น เป็นหุ้นระดับ super stock ที่ผมคิดจะซื้อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องของราคาที่มันย่อลง ตอนนี้ผมก็ต้องระวังประเด็นที่ผมไม่เคยคิดถึงมาก่อน สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจและกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการลงทุนครับ